สวัสดีครับ อันนี้ผมกลับมาตลาดนำชัยนะ เมื่อก่อนนี้ผมทำงานใหม่ๆผมจะอยู่นู้นอาคารนู้น อยู่หลังนู้น ที่พักเดือนละประมาณพันห้า <laughs> แต่ก่อนนั้นสนามบินเปิดใหม่ไง คือเลยพาซิโอมาหน่อยนึง จะถึงตลาดนำชัยไง ผมพักอยู่แถวนี้ เมื่อก่อนนี้จะขึ้นรถสองแถวสีขาวๆอย่างเงี้ย ครับ ไปทำงานนะ เมื่อก่อนจะขึ้นรถคันนี้ แล้วไปต่อรถเวียนเข้าสนามบิน เนี่ย ยังไม่มีหรอกแอร์ลงแอร์ลิงเนี่ย ที่ผมกลับมาที่เนี่ยผมจะดูของสดไงดู สุดยอดของสดของเถื่อนแล้วแถวเนี้ย พวกของกินนะ ของสด ที่ไหนจะถูก ตลาดนำชัย ครับ ดูดิ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ผมอยากทำก้อยเองไง จะมาหาซื้อเนื้อสักหน่อย เครื่องในสักหน่อยจะได้ป่ะไปดูนะ เดี๋ยวดูก่อน ตลาดนำชัยครับ ตลาดนำชัย นะฮะ จะอยู่ข้างถนนเลย จะเป็นแบบคึกคักสไตล์แบบดิบๆเถื่อนๆชาวบ้าน จะไม่เหมือนตลาดนัดสุวรรณภูมิ ไม่เหมือนตลาดลานบุญ ไม่เหมือนตลาดร่มเกล้า นะฮะ มีของสดของอะไร ติดถนนเลย นะครับ ผมจะพยายามพาเที่ยวทุกตลาดนะ นี่ เห็นละ เดี๋ยวเอามา เอาไป ก้อยบ้าง หมูก้อยก็ได้ถ้าไม่มีเนื้อนะ เดี๋ยวจะดูเนื้อก่อน นี่ครับ ตลาดนำชัยใหญ่มาก มีทุกซอกทุกซอยนะฮะ นี่ครับ ตรงไปก็จะเป็นแบบพวกอาหาร แคบหมูที่นี่อร่อยน้องฟ้าชอบกิน ดูดูความยาวของตลาด นะฮะ โควิดก็โควิดก็กลัว จะหาของกินก็หา จะปิดปากก่อน ไม่ออกแนวแบบวุ่นวายหน่อยตลาดเนี้ย วุ่นวายจ๊อกแจ๊กจอแจ นะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับให้ดู เริ่มเข้าสู่ตัวตลาดใหญ่แล้ว ของกินจ๊อกแจ๊กจอแจนะฮะ พริกปลาทูของสดจะเยอะครับที่เนี่ย ปลาพวกอะไรเห็นไหม ปงปลาหมึกกุ้งเอ๊ะนี่ถ้ามีกระทะไฟฟ้าแล้วผัดกินแล้วเนี่ย ดูดิ นี่คือสีแดงนี่คือสด นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ โอ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวแบ่งเขาซื้อดีกว่า อย่างนั้นหน่อยอย่างนั้นหน่อย
มาดูร้านนี้เลยจ่ายยี่สิบที่มาประตูไว้ลูก ตัวใหญ่เลยจ่ายสองแพ็คสี่ห้าลูกมา
เอาจับไปก้อยไง
อยู่แป๊บเดียวไม่ขายได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
โอเคนะผมได้แหล่งซื้อละผมจะซื้ออย่างหน่อยไปทำก้อยกินแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ไม่อยู่แป๊บเดียวขายได้ตั้งหลายร้อยน่ะ
ไป